Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย ปตทสานพลังสู่ความยั่งยืน ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม Auto Weekend
กลับมาชมกันต่อครับกับรายการ Auto Jam Holiday ในวันสิ้นปีแบบนี้ครับ
ครับวันหยุดพิเศษเนาะ
วันหยุดพิเศษครับ
ครับ
ต้องบอกว่าอย่างที่เกริ่นไปในช่วงเบรกแรกนะครับกระแสรถไฟฟ้าครับพี่ต้น
ครับผม
เขาเรียกว่าไม่ได้มาธรรมดา
ถูกต้อง
แต่เขาเรียกว่าใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ฮะเราจะมาพูดถึงว่าข้อดีและข้อจำกัดของรถไฟฟ้าว่าเป็นอย่างไรบ้างกันครับ เริ่มจากข้อดีก่อนเลยดีกว่า
ใช่เพราะว่า ถูกต้องเพราะว่าหลายคนยังไม่ทราบเนอะเอ๊ะทำไมต้องเป็นรถไฟฟ้าทำไมเรามีรถใช้น้ำมันกันอยู่ดีๆแล้วทำไมเราต้องไปเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าด้วยล่ะ
อืม เราใช้พลังงานฟอสซิลกันอยู่แล้ว
ถูกต้อง แต่อย่าลืมนะฮะว่าในเรื่องของพลังงานนะเราก็จำเป็นต้องเรียกว่าใช้พลังงานเพื่อรักโลกอ่ะ
อย่างมีคุณค่า
ไม่สร้างมลพิษให้กับโลก
อืม
เรื่องแรกที่เป็นข้อดีของรถพลังงานไฟฟ้าคุณตูนคุณผู้ชมครับก็คือในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ โอ้แน่นอนฮะเนื่องจาก
ดูหล่อนะดูหล่อนะอ่า
อืม เนื่องจากหลายคนบอกว่าเฮ้ยเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่ท่านผู้ชมฮะอย่างที่บอกครับเรื่องมลพิษนี่เราใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า เองรวมถึงมลพิษต่างๆที่เกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์เองเนี่ยมันใกล้ตัวกว่าที่คิด
เพราะอะไรฮะเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่คุณตูนมันก็เลยไม่ทำให้เรียกว่ามีการปล่อยไอเสียออกมานะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อแรกข้อดีข้อที่สองนะฮะของการใช้รถไฟฟ้านะครับก็คือในเรื่องของการแหมบางคนบอกว่าเรื่องเสียงเนาะสำคัญ
อืม ครับผม อืม เรื่องสำคัญ
รถไฟฟ้าก็ลดมลพิษทางเสียงนะครับเพราะว่าเสียงที่เกิดมันน้อยมากๆถูกต้องเพราะว่ารถเรียกว่าการขับเคลื่อนเนี่ยของรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องใช้การจุดระเบิดเพื่อการเผาไหม้
อ่าแน่นอน แทบจะไม่มี อ่า
ฉะนั้นในเรื่องของเสียงเนี่ยเรียกว่าตัดทิ้งไปเลย
อ่า
ในเรื่องที่สามนะฮะซึ่งถือว่าเป็นข้อดีของรถยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าก็คือในเรื่องของประสิทธิภาพคุณตูนเขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะสูงกว่าในตัวของรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเพราะว่าในเรื่องของเรียกว่ามอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ อืม อืม อ่า
ที่ใช้อยู่ในรถไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าแรงบิดมันจะมีมากกว่า
แน่นอนนะฮะรถของเขาเรียกว่าเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจะมีการส่งไปที่ระบบเกียร์
ถูกต้อง ใช่
ระบบเพลาและไปถึงล้อครับแต่รถไฟฟ้าเนี่ยมอเตอร์ไปที่ล้อเลย
ถูกต้อง
แน่นอนฮะลดภาระต่างๆแรงม้าก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองฮะ
เรื่องที่สี่นะฮะซึ่งเป็นข้อดีของรถไฟฟ้านะซึ่งหลายคนก็บอกว่าเป็นเรื่องสำคัญนะก็คือในเรื่องของการแบบ
ครับ ครับพี่
safe safe อะประหยัด
ประหยัด
ใช่ครับเพราะว่ารถไฟฟ้าอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นคือไม่มีเครื่องยนต์
อืม
นะไม่มีเครื่องยนต์ก็ไม่ต้องใช้น้ำมัน
อืม
นะฮะพอไม่ใช้น้ำมันในเรื่องของการซ่อมบำรุงรักษาก็เรียกว่าไม่ได้มีกลไกอะไรที่สลับซับซ้อนนะเพราะว่ามีเพียงหัวใจหลักของเขาก็คือมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ อืม
นะครับที่มีส่วนทำให้รถขับเคลื่อนไปได้
ครับ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของเหลวว่าคุณตูน
ของเหลวการ maintenance เครื่องยนต์เองฮะและที่สำคัญนะเขาว่ากันว่า
อืม
รถยนต์เนี่ยปกติท่านผู้ชมใช้เนี่ยจะมีชิ้นส่วนประกอบกว่าหมื่นชิ้น
ถูกต้อง
แต่รถไฟฟ้าเนี่ยมีแค่หลักพันฮะหลักพันนี่ไม่ใช่เก้าพันนะฮะ
ฮะ
พันสองพันชิ้นเท่านั้น
ใช่
แน่นอนฮะชิ้นส่วนน้อยการดูแลแต่ละชิ้นส่วนก็น้อยลงนั่นเองฮะ
เรื่องสุดท้ายคุณตูนคุณผู้ชมครับก็คือในเรื่องของข้อดีนะ
อืม ครับ
ของรถไฟฟ้าก็คือการ สามารถชาร์จแบตจากบ้านพักเราได้นะพลังงานเราเติมจากที่บ้านเราได้ในระหว่างที่เราใช้ชีวิตในบ้านนะ
อืม ครับ
ขณะนอนหลับอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะชาร์จไฟให้รถเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้
อืม
นะฮะก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของสถานีบริการน้ำมันต่างๆนะครับ
ไม่ พอมีปลั๊กที่ไหนก็เสียบได้ที่นั่นและแน่นอนในอนาคตฮะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้ยังเป็นใช้ปลั๊กอยู่ใช่ไหมพี่แต่อีกหน่อยคงเสียบไฟบ้านได้แหละ
อืมครับ ถูกต้อง
เมื่อกี้เราพูดถึงข้อดีของรถไฟฟ้าไปแล้วฮะ
ครับผม
คราวนี้ฮะ ทุกอย่างบนโลกก็ต้องมีข้อดีและข้อจำกัดครับ วันนี้ละต่อมาฮะก็คือข้อจำกัดของรถไฟฟ้า
อืม ข้อ
มีอะไรบ้างพี่ต้น
ข้อจำกัดนะหลายคนบอกว่าข้อแรกของรถไฟฟ้าก็คือว่าปัจจุบันนะที่ผมว่ามันเป็นปัจจัยหลักเลย
อืม ครับ อืม
ราคาคุณตูน
โอ้โห จริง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 
ราคาเพราะว่าราคาที่ยังสูงอยู่เนี่ยก็ทำให้เรียกว่ารถพวกนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในกระบวนการ ตัดสินใจของคนอยู่
เอ๊ะรถไฟฟ้าราคาขนาดนี้
ในการที่จะเริ่มต้นนะ
โอ้โห ฉันซื้อตัวท็อปของรถเบนซ์ ไอ้รถน้ำมันได้เยอะเลยนะ
ใช่มันจะมีข้อเปรียบเทียบ
อ่า
นะฮะมันยังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านช่วงนี้สำคัญในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ต่างๆในเรื่องที่สองก็คือหลายคนก็กังวลจุดนี้ไม่น้อยไปกว่าราคา
อ่า ครับพี่
บางคนเรียกว่าเอาตรงนี้เป็น point หลักในการตัดสินใจด้วยซ้ำระยะทางในการขับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะฮะ
อืม โอ้โหนี่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ครับ
นะฮะเพราะว่าทุกวันนี้ต้องยอมรับว่ารถไฟฟ้าระยะทางในการขับของแต่ละครั้งเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรฮะขึ้นอยู่กับ จำนวนความจุของแบตเตอรี่
สภาวะจราจร
ถูกต้องนะฮะแสดงว่าจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการใช้ต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างในตัวของแบรนด์รถยนต์จีนนะ
ครับ อืม
ในบ้านเราอย่าง Great Wall Motor กับการเปิดตัว Ora
อืม
Good Cat นะครับก็เรียกว่า มีการใช้ชื่อรุ่นย่อยสามรุ่นของเขาเนี่ยเป็นระยะทางในการวิ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นสี่ร้อย
อา
Tech สี่ร้อย Pro หรือว่า ห้าร้อย Ultra ในตัวท็อปนะฮะก็คือระยะทาง
ห้าร้อย ครับ
สี่ร้อย กิโลเมตร ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของระยะทางการขับก็ถือว่ามีปัจจัยเป็นปัจจัย
เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ทำให้มีผลต่อการซื้อเลยนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับเรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของสถานีอัดประจุก็เหมือนปั๊มน้ำมันน่ะคุณตูน
อืม
รถไฟฟ้าก็ต้องการที่จะเติมไฟนะครับฉะนั้นในเรื่องของสถานีอัดประจุเนี่ยถ้าเกิดว่าในเรื่องของภาครัฐภาคเอกชนต่างๆยังไม่เตรียมความพร้อมให้ดีนะ
ครับ
ในเรื่องของการใช้งานของผู้ใช้งานจริงๆเนี่ยการวางแผนที่จะหาสถานีต่างๆโดยเฉพาะการเดินทางข้ามจังหวัดนะที่ระยะทางมันมากกว่าที่รถวิ่งได้
อืม อา <chuckles> แล้นขนาดนั้น
ใช่ก็ต้องมีการวางแผนให้ดีนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าสถานีอัดประจุก็เรียกว่ายังไม่ครอบคลุม
อา
ทั่วประเทศ
ต้องมีการวางแผนมากกว่านั่นเองครับ
ถูกต้องฮะเรื่องอีกเรื่องที่เป็นข้อจำกัดก็คือเรื่องของการบำรุงรักษา เพราะว่าของใหม่อะคุณตูนเทคโนโลยีใหม่
อา
นะครับช่างหรือว่าเรียกว่าผู้มีความรู้นะเกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยี
ประเภทนี้
ประเภทนี้ก็ยังต้องค่อยๆเรียนรู้ตาม
ยังถูกจำกัดอยู่ไม่ใช่ไปเสียที่ไหนท่านผู้ชมขับรถไฟฟ้าครับ
ถูกต้องถูก
ไปเสียที่จังหวัดไกล ๆ อาจจะมี ไม่มีผู้ให้บริการด้านนี้
ถูกต้อง
ก็เลยถือเป็นข้อจำกัดนั่นเองครับ
ใช่ส่วนข้อจำกัดข้อสุดท้ายก็คือเรื่องอายุการใช้งานของแบตเตอรี่
อ้อ
นะฮะเพราะว่าหัวใจสำคัญแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันในเรื่องของอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ
ครับ
เอ่อเรียกว่าทำลายขยะที่เป็นแบตเตอรี่หลังจากการใช้งานเนี่ย
แบตเตอรี่หมดแล้วจะไปไหนก็ยังเป็นคำถามกันอยู่นะฮะ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องฮะก็เป็นเรื่องของในเรื่องของการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมในการกำกำจัดขยะต่างๆนะแต่ทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นข้อดีและก็ข้อจำกัดของรถไฟฟ้าซึ่งในอนาคตนะครับคุณตูนคุณผู้ชมครับเรียกว่า
ครับ ครับ
แนวทางของรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนา แบตเตอรี่ให้สามารถเรียกว่าชาร์จได้เร็วขึ้นอ่ะ
อืม
นะครับรวมถึงระยะทางที่สามารถทำให้รถ วิ่งได้ไกลขึ้นด้วย
ใช้ได้เหมือนรถยนต์ที่มีเครื่องสันดาปปกติอะครับ
ใช่ครับแล้วรวมถึงการพัฒนาในเรื่องของสถานีอัดประจุให้ครอบคลุมด้วย
อัดประจุ
นะครับซึ่งถ้าทุกอย่างมันไปในทิศทางเดียวกันเราก็จะเห็นเรียกว่าการเกิดขึ้นของรถไฟฟ้าได้เรียกว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับรวมถึงในบ้านเราด้วย
ครับ อืม ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของข้อดีและก็ข้อจำกัดของรถยนต์ไฟฟ้าที่ผมและคุณตูนนำมาฝากกันในช่วงเบรกนี้นะครับ
อืม ครับผม
ส่วนนี้ครับในช่วงเบรกหน้าคุณตูนคุณผู้ชมครับ
โอ้โฮ
เรื่องราวของเรียกว่าเป็นบททดสอบนะครับหลังการขับนะครับกับ
ความแรง
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ X-Drive ซึ่งก็ถือว่าเป็นซีดานสายสปอร์ตสายหมกนะ
อืม ครับผม
น่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับ
Auto Jam Holiday.